สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกกลุ่มไม้ฮวงหัวลี่ทุกๆกลุ่มเนาะ อันนี้ผมคุณเพชรนะครับผู้จัดการบริษัทหงมู่ไทยแลนด์สาขาแม่สายจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดเลื่อนมาเป็น dealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับท่านไหนสนใจอยากจะปลูกเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อกับผมนะฮะในฐานะหนึ่งผมก็จะดูแลเพจแล้วก็เข้ามาสร้างสีสันของไลน์กลุ่มของไม้ฮวงหัวลี่นะครับผมก็จะเป็นคนหาข้อมูลมาโพสต์ ต่างๆเอารูปภาพเอาข้อมูลต่างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆไม้พยุงไหหลำ ไม้พยุงเวียดนามและก็ ผมก็ได้เอารูปของเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเราเนี่ย ผมก็เอาไปโพสต์ในกลุ่มของผมเหมือนกันใน Facebook ส่วนตัวเหมือนกันและก็ คนเวียดนามที่เราคบกันมา3ปี เขาก็เห็นผมทำมา3ปีเขาก็บอกว่าคุณจริงจังกับตรงนี้มาก แล้วมีออเดอร์สั่งซื้อ ติดต่อสั่งซื้อมาค่อนข้างจะเยอะประมาณตอนนี้ประมาณ 30,000 กว่าต้นแล้ว นะครับ ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกร เพื่อนๆพี่ๆที่ปลูกไปแล้วสบายใจได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมถามคนเวียดนามไปว่าไม้คุณทำไมโตจังสวยจังบางต้นนะมีแก่นถึง 80% ของอายุ 20 ปีนะครับ พอมันยิ่งนานขึ้นนานขึ้นแก่นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกระพี้ก็เริ่มน้อยลงน้อยลงตามที่คลิปที่ผมให้ไปนะครับว่าแก่นจะเยอะถึง 70-80% ไม่ใช่เปลือกเยอะนะฮะ ยิ่งนานยิ่งได้เนื้อแก่นเยอะเปลือกน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับผมที่ผมส่งให้ดูในกลุ่มก็คืออายุ 15-20 ปีต้นหนึ่งน้ำหนัก200กว่าโลก็มี สดๆนะฮะเขาขายกันสดๆ200กว่าโลตีว่าประเทศไทยโลละ 5,000 นี่ก็โอ้โห100โลเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย10โล 50,000 100โล 500,000 200โลเกือบล้านนะครับผม คิดกันแบบตัวเลขง่ายๆไปก่อนหักภาษี 40% ก็คงจะเหลือ เยอะยังเหลือเยอะอยู่อะครับเนาะพี่ๆเนาะใครสนใจข้อมูลก็ทักมาส่วนตัวผมนะฮะเบอร์โทร 086 046 4167 คุณเพชรนะครับผู้จัดการ ศูนย์หงมู่แม่สายแล้วก็เป็น dealer ใหญ่ของภาคเหนือ จังหวัดเชียงรายนะครับผมใครสนใจข้อมูลต่างๆแปรรูปต่างๆนะครับก็เราไม่ทิ้งกันครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ทุกสาขาดูแลพี่น้องเกษตรกรอยู่เหมือนเดิมส่วนผมนั้นก็จะเอาผลิตภัณฑ์แล้วก็ข้อมูลมาแชร์ให้พี่ๆได้รับทราบกันพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ปลูกแล้วรวยจริงๆครับ ไม่ต้องมากครับ50ต้น100ต้นพอครับดูแลได้ดีที่สำคัญนะฮะใส่ปุ๋ยประเภทธาตุเหล็ก เหล็กสังกะสีซิงค์โพลิเมอร์พวกนี้นะครับสีจะสวยแดงแป๊ดคนจีนแย่งกันซื้อครับ สวัสดีครับ